สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเป็น เหรียญมหากฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อเงิน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนการสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ องค์นี้หมายเลข หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เหรียญกฐินพิธีมหากรรมฐาน เป็นเหรียญที่มหากฐินที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกของวัดพระธาตุหมื่นหิน และยังเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกวัดพระธาตุหมื่นหิน เจตนาในการสร้างรุ่นนี้รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปสร้างพระธาตุหมื่นหินทุกบาท พิธีปลุกเสกนั้นได้รับความเมตตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นทั้ง สามสิบแปด รูป มาร่วมกันอธิษฐานจิต แม้นวัน แม้นวันนั้นอากาศร้อนแต่บรรยากาศในพิธี กับร่มเย็นสบาย วิชายันที่ใช้นั้นเป็นยันพระพุทธเจ้า สิบหก พระองค์ ที่หลวงปู่ได้สืบสานมาจากหลวงปู่ทองมาถาวโร เป็นยันครูชั้นสูงนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตัน ด้านหน้าก็จะปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ก็จะตอกโค้ดพระธาตุหมื่นหินกำกับตรงสังคตินะครับ ตอกหมายเลข หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง กำกับตรงเหนือหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ด้านหลังก็ยังที่กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นยันพระพุทธเจ้า สิบหก พระองค์นะครับ ที่หลวงปู่สืบสานมาจากหลวงปู่ทองมาถาวโรนะครับ นี่ครับ องค์นี้นี่สภาพสวยคมจมูกโด่ง ผิวเดิมนะครับ น่าใช้น่าบูชาทีเดียว องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ น่าใช้ครับ